ทาลิปสักนิดน่าจะซีดเซียวเกินไป
Oh my God!
ก็จริงๆอะวันนี้ทุกคนหนูตั้งใจจะมาทำหลายอย่างเหมือนกันนะแบบเพราะว่าเตรียมเผื่อไว้เผื่อแบบไม่รู้จะคุยอะไรใช่ไหมคะแต่ว่าเมื่อกี้อยู่ดีๆหนูก็นึกออกว่าหนูอยากจะมาเคลียร์กระเป๋าเครื่องสำอางค่ะทุกคนเพราะว่าไม่ได้ทำความสะอาดนานมากๆแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้สิช่วงนี้ยังไม่ได้ออกงานใช่ไหมคะก็จะมีเวลาที่แบบอันเนี้ยอย่างหนูว่าเพิ่งไปซักแปรงใช่ไหมทุกคนเห็นแปรงไหมเห็นแปรงไหมหนูว่าเพิ่งไปซักแปรงใช่ไหมแล้วที่
Okay.
เพิ่งไปซักแปรงนะคะแล้วทีนี้ก็แบบว่าเพราะว่าแปรงมันต้องใช้เวลาแห้งใช่ไหมนั่นแหละหนูก็เลยถือโอกาสนี้นะคะทำไมอยู่ดีมันมืดล่ะหรือว่าหนูไม่ได้ปรับแสงเอง ก็เลยถือโอกาสนี้นะคะทุกคนในการมาทำความสะอาดกระเป๋าเครื่องสำอางนะคะเพราะว่าเดี๋ยวตอนที่ได้เจอกับทุกคนแล้วหรือว่าสถานการณ์มันดีขึ้นกว่านี้แล้วมีอีเวนต์ได้เจอกันก็จะไม่มีเวลาทำความสะอาดถึงนะคะก็นั่นแหละวันนี้เรามาทำความสะอาดกระเป๋าเครื่องสำอางกันนะคะเมาท์มอยกันไปด้วยจะได้ไม่เบื่อนะคะหนูเตรียมอันนี้มาไว้ใส่จานทำความสะอาดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหนูจะเอากระเป๋าหนูอะกระเป๋าสุดที่รักหนูไปซักนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาของมาถ่ายไว้ในนี้นั่นแหละค่ะมาเริ่มก็
Okay. Okay.
จริงแล้วอะใครที่แบบรู้สึกว่าแต่งหน้าแล้วเป็นสิวหรือว่าแบบทำไมสิวขึ้นบ่อยอะบางทีอะแปรงมันก็มีผลมากๆนะทุกคนแบบคนที่แต่งหน้าบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแปรงมันอะเราใช้แปรงทุกวันแต่เราอะไม่ได้เช็ดเลยใช่ปะนั่นแหละมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เราเป็นสิวได้นะคะดูสิสกปรกมากเลยอะทุกคน เช็ดด้านนอกด้วยนะคะเพราะว่ามือเราก็จับด้านนอกสกปรก นี่ทุกคนอันนี้จะเป็นอันที่หลายคนนะสงสัยมากว่าทำไมหนูถึงเอาอันนี้แล้วก็แบบเวลาหนูทาใช่ไหมหนูจุ่มๆใช่ปะแล้วทุกคนก็แบบเฮ้ย Mewnich เธอทำอะไรทำไมแบบเอากระปุกคอนแทคเลนส์มาแบบอะไรอย่างงี้คือหนูว่าไปเห็นแบบ life hack ของฝรั่งมานะคะเขาอะเอาพวกครีมอะไรอย่างเงี้ยใส่ไว้ในนี้ใช่แล้วทีเนี้ยพอแบบเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศใช่ปะมันก็พกง่ายพกสะดวกหนูว่าก็เลยแบ่งเป็นแบบอันเนี้ยฝั่งเนี้ยจะเป็นครีมฝั่งนี้จะเป็นครีมกันแดดนะคะสะดวกมากหนูชอบทำแบบนี้มากเลยแล้วแบบว่าเวลาที่มันสกปรกอะเราก็แบบไม่ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องทิ้งทั้งหมดอะพอใช้แป๊บเดียวมันก็หมดแล้วใช่ไหม ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะทุกคน หนูรู้สึกว่าช่วงนี้หลายคนน่าจะเป็นแบบ new normal ใช่ปะ เออ ของหนูก็ new normal นะ อย่างหนูว่าทุกคน new normal เหมือนกันหมดคือเรื่องการใส่แมส
A few moments later.
แรปแล้วพยายามจะไม่แรปโยอยู่นะคะทุกคน <laughs>